สวัสดีครับวันนี้นะครับมารีวิวนะครับผลิตภัณฑ์น้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์นะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสนะครับสั่งมาลองนะครับ ตัวดังใน TikTok นะครับ เดี๋ยวไปลองใช้งานพร้อมๆกันนะครับ มาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับสตาร์ทรถนะครับแล้วก็เปิดแอร์นะครับ แล้วก็เร่งแอร์นะครับ ประมาณเบอร์2เบอร์3ก็ได้นะครับ ก็ทิ้งไว้ ความเย็นนะครับ โอเคครับวิธีการใช้งานก็ให้เพียงกดปุ่มตัวนี้นะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็วางไว้ที่ไหน ก็ได้นะครับบนรถนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ให้แอร์มันทำงานประมาณสัก 5 นาทีก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อ ครบ 5 นาทีแล้วเราก็จะมาเปิดการใช้งานนะครับ กับเจ้าน้ำหอมตัวนี้ โดยการกดปุ่มแล้วก็ให้น้ำหอมมันทำงาน ตัวนะครับ น้ำหอมก็จะทำงานนะครับ ก็รอให้มันหมดนะครับ เราค่อยเข้าไป โอเคครับ ตอนนี้ก็ น่าจะหมดแล้วแหละนะครับ แต่ยังไม่หมดสนิทเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวจะเข้ามาดูก่อนนะครับ โอ้โห สัมผัสแรกครับ เข้ามาแล้วรู้สึก กลิ่นถึงกลิ่น เหมือนรถได้รถใหม่อะพูดง่ายๆเลยว่ากลิ่นเหมือนที่เราไปออกรถใหม่ ๆ เลยครับ แต่ก่อนตัวเดิมผมจะใช้ตัวนี้นะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ เนี่ย ยังไม่หมดนะเนี่ย นี่แหละครับ ใครสนใจนะครับก็ กดตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปักไว้ให้นะครับ ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับผม